สบายดีพอ,อไม่ออกมาสุขคูสุขคนเนาะมาอนี้กะเจ้าจบ,บ้างกะจะได้ตบถัดสายเดอ้อตบถัดสายเอาผ้าขึ้นแล้วกาศตอนนี้กะกํากลังจะได้ไปตบถัดสายกับเจ้าน้อยเนาะอยู่ที่วัดเมื่อตอนนี้กําลังสิได้ไปตบเนาะเป็นนเราการมาหับสมเบิ้งพร้อมๆกันเดอ้อพอ,อไม่ออกนี่บนนี้เอาซ้อนมาหนิเอาซ้อนมาต้อมขึ้นก่อน มือค้นมาเมื่อนั้นต้องใช้ซัดนะมาเหตดจะซีมาซ้อนมาตอมๆขึ้นแล้วกับจะได้นั่นจะได้ตบพลาสตายเนาะตอนนี้ก็ได้ดนำ้ำเพราะว่ามันแห้งคีดินทรายแห้งแล้วก็จะได้หดน้ำเชื้อเพิ่มซุ่มเพื่อว่ามีเฮอคีดินนั่นนะแต่อ่อนแต่กัดเนาะ ท่านเป็นขี้ดินสายแห้งนล้นสีออแต่กันบรรเทาเห็ดเป็นลูกเป็นาธาตุขึ้นแล้วสีขี้ร้ายตอนนี้กะตบไปแล้วถาดหนึ่งกะมาับสมเบ่งพร้อมๆกันว่าจะเป็นแนวเลยเนาะจะเห็ดเป็นเป็นพักเพื่อว่าความสวยความงามมากแม่จัหน้อย ไปเหตุพร้อมเพียงหิงหน้ากันทางจูน้อยอยู่ในวัดนี่แหละพร้อมพากันมาตบทาสายตอนนี้ก็เริ่มเหตุลูทาตวพอเหตุทาดใหญ่ก็ได้แล้วแล้วเหตุสูงนี้สมเด็จเพื่นได้พากัน ตอนนี้ก็กำลังเป็นาธาที่สองทาที่สองกป็น,นงเสื้อลูกล้วก็สีได้เก็บดองไม้มาประดับประดาเสื้อแล้ากาแป้งเสื้อล้วก็มีการไต่ทูบเสื้อพร้อมตอนนี้ก็เคื่อนสีสำเร็จแล้วผาดสายน้อยเพื่อนสีสำเร็จแล้วเนาะ เมดแล้วว่าท่อนะเราจะรัดอย่างที่บอก่อตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดคันได่ายัเป็นสร้างคันไดแล้วก็สร้างคุณใส่เง่งงามเด้อก็เลยมากไปเลือกเฮ็ดเอาตอนนี้ก็เน็บดอกไม้ก็แล,แล้วแล้วทางใน,นสร้างเพิ่นยังเฮ็ดโขคันไดอยู่เพิ่นยัางมีทันได้เฮ็ดเป็นคันไดแล้ว ว่างกจะเอาข้าวแป้งมาโพ้เซอ่อว่าจะรัดกระเฮ็ดงามนอกคันใดนี่พอจิตต่ว่าเรวยกไปซื้อมีไหมปองสามพันนะตอนนี้ก็ได้เอาข้าวแป้งเจอแล้วเป็นสีขาวๆ มันถ oh, ือคนเนาะไปนั่งไปตีเจ้าถุอคนตีเลยตีกองโฮมตีกองแรงตีกองแรงบ่งามเนาะเป็นขี้หินนี่เนาะคุณชายต้องเป็นขี้หินนี่สิงามไรตีกองแรงเลยตีกองเพ่งกันแน่นเลยปัจจุกะนแรงหดเลยปัจจุบังตีช้างแทนบาร์เลยหมบังบอกกับบอส ตอนนี้ก็ได้หิด,ดกุญเดกับสำเร็จตอนนี้ก็แดนแหงไร้ตอนนี้ตอนนี้แดนแหงแหงเฮอก็ออปัน้นำน้ำเลยได้แล้วว่าขุนใสไปทางพุทดธดีได้จอนนกระเถือกเอด้่อตอนนี้เารากำจะมาตท๊ท่าที สามกับทีซีเนาะอยู่ต่อหน้าธาตุอยู่ต่อหน้าธาตุญา,า,าท่านสอนมา่านมณีวงเนาะนี่อันนี้มันอยู่ธาตุญาท่านสอนตอนนี้กะแดดแห้งแหงแล้วกะจะได้เอาสับปะทนมากางนะังเนาะกันจองใหญ่ายอะไรมากางังนี่เนาะตัวนี้กะจะเป็นจะเห็ุเป็นธาตุกันตัวนี้นเลยธาตุสายตัวนั้นกะกำลัง chỗ có lòng hốt nắm, sir. Cửa horn, bọn tôi tôi hôn đi đi đó. Tông như hôn đi hôn đi tôi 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 ปดน้ำท่าเพราะว่ากีดินไปแห้งฮะเออทอดเอาเลย้มีมีตองอามณขึ้นเลยนั้าวแ้วไล่เตา

เด็ขันก้องอยูมาเดๆวิวักาดูกก็ลังย่างมาหลย่างตอกรัดีเด้อยนะยู้กันคไทยก็เอาแน่จริงชินนะ ตอนนี้ก็ได้ติดเป็นปีแล้วก็พร้อมโดยเดินจะติดเป็นขี้หินเชิญเนาะแต่สีแจ้งหรือไม่แจ้งก็เออพอออกไม่ออกมาครับสมเบิงเพราะว่าเป็นข้างทาอิฐทีได้เหตุกามันก็บมิจะแจ้งกันเลยเนาะเพราะว่าก็มีเคยเหตุใน่านี้นเห็นแต่เพิ่นเหตุลวก็มาลองเหตุเบ่งกามันก็มีเยังงามไปเลยก็ พดเบิ้งนำกันเนาะตอนนี้ก็คือสีสําเร็จแล้วก็พร้อมกันไต้ทูบไต้เทนนี่เดจะเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขเซอร์แล้วก็พอท่านก็ได้มาหอดแล้วตอนนี้ก็ได้ก็ได้เข้าสู่พิธีเกียมคุมผ้าคุมแพรลังปูซาดแลครก็ไต้ทูบติดเซอร์

เป็นการเสียบทูบแล้วเจ้าบ้างก็จะได้เฮือบเบิ้งตอนที่เพิ่นโบสถัดสายหรือว่าถวายถัดสายเนาะเดี๋ยวเป็นอาเรือกาเฮือพอพออกไม่ออกไปหับสมเบิ้งก็น,น้าถาดเหมือนกันเลยตอนนี้กระทางไม่ออกก็ได้มาเต้าโหมกันแล้ว จะได้ไว้พระศิลป์และก็ถาวายพระธาตุสายพร้อมโดยประสงฆ์สมณีนแลละก็ไม่ออกเพราะออกคือที่เห็นนี่แหละเพื่อนก็นได้มาผลนดินสายมาตบพระธาตุสายแล้วก็เเหดเป็นเต้าแล้วก็มีหุกแค่หุกเต้าพร้อมโดยประสงฆ์ภายในวัดเนาะแล้วก็บ้างก็ได้เข้าไปโฮม เป็นบุญเป็นกุศลตอนนี้ก็กำลังหับศินทางไม่ออกก็ได้ทางตอนหน้านี้จะเป็นหูกเต้าแล้วก็หูกแค่เพืเ่อเฮดเป็นพุทธบูชา,าธรรมบูชาสังฆบูชาบูชา,าคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหตตามหตดตามครองที่ได้เคยปฏิบัติกันมาได้โดนๆหมแล้เนาะ ก็เพิ็นก็ได้สืบทอดกันมานร้ยายก็ตามสมโควตามกำลังแห่งศรัทธาออกตนญาติโยมที่ได้พร้อมเพียงเหงหน้ากันตอนนี้ก็ได้มีการญาตน้น้ำ้วก็เป็นอันว่าจบพิธีเนาะในตัวบ,บ้างก็จะได้ปิดคลิปเือมีเฮยาวเกินไปเนาะ ก็ขอคมกขอบเจอนานๆพอออกไม่ออกทีเข้ามาติดตามภาพสมกะขอบุญข้ามบุญสู่ทุกทุกคนได้ โสปาลิตตติคาลตังหิตายสัานาโสอุปกัมภิโสยติธรรมโมจายมิสัสสิโตเปตนามุจาจักะทาวิมิณสกาลินาเทมุทนาะเนตมะเนตภิสัพกะทา จบพระธาตุสายสำเร็จแล้วก็จะได้จบชีวิตเองสำนีเลยพอออไม่ออกมาตุกูุกคนก็เป็นบุญกุศลนำกันเมือตุกูตุกคนเด้อตลนการจะไม่ออกไม่จนก็ได้ได้กรับได้นั้นก็แล้ววันนี้ก็ได้ตอนนี้ก็ได้ยานน้ำเอาไว สายพระธาตุใสยมีสซ้ำเดจแล้วนะครับบเชูนกันก็ขอพบเจอในน้ที่เขามาที่ตามหับสมก็จะดเห็นได้นติดหน้าก็จะดิ่งกะอหน้าก็ติดตามเพื่อเป็นการังใจเจยไได้็เจน้าุกก็อยาอยาเมาดับน่เอ